สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางไซง่อนนะคะ วันที่ 30 กรกฎาคม 2565 นะคะ พี่น้องค่ะก่อนคำนวณค่ะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 29 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 29 นะคะ จะให้เด่นปกติ 8 และ 7 นะคะ พี่น้องคะวันไหนว่าจะไม่คำนวณก็เข้าดีดีนะคะ พี่น้องว่าจะหยุดคำนวณนี่เข้าเลยนะคะ จะให้เด่นปกติ 8 และ 7 เด่น VIP 2 และ 1 เด่นรวม 3 และ 2 นะคะ พี่น้องคะ เด่นปกตินะคะ บนมา 393 ล่าง 83 นะคะ มาเข้า 3 ของเด่นรวมแล้วก็เข้า 8 ของเด่นแยกนะคะ พี่น้องคะ เข้าคู่ 38 เข้าคู่ 3993 นะคะ ไปกับทุกตัวนะคะ พี่น้องชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับนะคะ เด่น VIP นะคะ จะให้ 2 และ 1 บนมา 413 ล่าง 86 นะคะ พี่น้องถ้าจับได้ง่าย ๆนะคะ พี่น้อง 1331 นะคะ ดูเด่นแยกใส่เด่นรวมได้เลยนะคะสำหรับ FC ใหม่เนาะพี่น้องเนาะถ้า FC เก่านะคะ ท่านจะรู้แล้วว่าจะจับยังไงนะคะ จะให้ยังไงท่านก็ถูกนะคะ FC เก่านะคะ พี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้องเนาะบางคนอาจจะว่าเลขเยอะนะคะ แต่ว่ามันมีสิทธิ์เลือกให้เลือกนะคะ เพราะว่าใจก็แยกตัวเด่นให้แล้วนะคะ ดูตัวเด่นก่อนค่อยตัดสินใจคู่ด้านบนนะคะ วันที่ 30 ค่ะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 29 กรกฎาคมมาคำนวณนะคะ ปกติและ VIP ปกติ 393 VIP 413 นะคะ3บวก9บวก3บวก4บวก1บวก3ได้ 23 นะคะ พี่น้อง 23ลบ1ได้ 22บวก1ได้ 24 นะคะ ใจจะจับ 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากได้สัก2ตัววันนี้เอา 2 มาด้วยนะคะ หรือจะเอาเด่นรวมก็ได้นะคะ พี่น้องแล้วตามักเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ21ถึง29นะคะ เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องใจจะไม่ได้ไล่ให้ฟัง21ถึง29เนาะพี่น้องเนาะมันจะยาวนะคะ ใจก็จะได้ทำงานเนาะพี่น้องวันนี้ ไม่สบายตื่นสายนะคะ พี่น้องกามาแบบเร็วๆนะคะ31ถึง39เหมือนกันนะคะ41ถึง49ค่ะ 21ถึง29นะคะ หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องใจมัก21เนาะพี่น้องเนาะ22นะคะ23 23อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ24ก็อยู่ด้านหน้านะคะ28 29ค่ะ31ถึง39นะคะ เจมัก32 23ค่ะพี่น้อง34 43นะคะ35 36 37แล้วก็39ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะตัวที่ใจไม่ได้วงไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เข้านะคะมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะคะพี่น้องคะก็พิจารณาดูได้เลยนะคะ41ถึง49นะคะใจมัก41พี่น้อง42 24นะคะ43 34ด้านหน้านะคะ45 48ค่ะ มาดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะอยากได้ตัวไหนก็ค่อยเลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คู่ด้านบนมันหลายคู่นะคะปกตินะคะอยู่ที่4และ3ค่ะ VIP นะคะอยู่ที่8และ7เด่นรวมนะคะอยู่ที่4และ2นะคะพี่น้องคะ ถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะจะจับตัวเด่นให้ดูนะคะพี่น้อง4สามารถจับกับอะไรได้บ้างนะคะ10 4 4ค่ะ42ค่ะ42 24แล้วพี่น้องเนาะเจไม่ได้วงนะคะ3ก็เหมือนกันนะคะ34 38 32 37นะคะพี่น้องแล้วแต่มักค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้า FC ท่านไหนอยากได้แนวทางอื่นนะคะพี่น้อง สามารถแอดไลน์เข้ามาได้อยู่โปรไฟล์ด้านบนนะคะพี่น้องคะอยู่หน้าโปรไฟล์รูปใจนะคะกดเข้ามาได้เลยนะคะพี่น้องคะมีทุกอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ